สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังไปสนามบินดอนเมือง จะไปเที่ยวประเทศ Myanmar หรือพม่าที่เราเรียกกันนะครับ วันนี้ออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าเพื่อจะขึ้นเครื่องตอนเจ็ดโมงครึ่งนะครับ คนรอเช็คอินเยอะมากเลยครับ สำหรับเอกสารที่ต้องปริ้นมายื่นต่อเจ้าหน้าที่สายการบินที่จุดเช็คอินนี่นะครับ ก็จะมี หนึ่ง หนังสือรับรองการฉีดวัคซีนโควิด สอง หลักฐานการทำประกันโควิดด้วยนะครับ โอเคครับ เช็คอินเรียบร้อย เดี๋ยวผ่านตม.ไปขึ้นเครื่อง แล้วเจอกันที่พม่านะครับ
Electronic attribute switch off or in the flight safe mode to
ใช้เวลาเดินทาง หนึ่งชั่วโมง สิบห้า นาที เวลาที่นี่จะช้ากว่าที่บ้านเราครึ่งชั่วโมงนะครับ เราต้องยื่นเอกสารที่ปริ้นมาให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของพม่าตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มีชัตเทิลบัสนะครับ ต้องนั่งแท็กซี่เข้าเมืองครับ ถนนจากสนามบินเข้าเมืองใหญ่มีหลายเลนเลยทีเดียว ข้างทางก็มีต้นไม้ร่มรื่นสวยงาม ถนนสะอาดดูดีเลยครับผมเข้ามาที่โรงแรมก่อนเพื่อที่จะฝากกระเป๋า แต่ทางโรงแรมใจดีมากให้เช็คอินก่อนเวลาโดยไม่คิดเงินเพิ่มเลยครับ ตอนนี้เพิ่งเก้าโมงครึ่งเองครับ มาดูภายในห้องกันนะครับ ในห้องก็สะอาดดูดีใช้ได้เลยครับมีเซฟบ็อกซ์ มีไม้แขวนเสื้อ ห้องน้ำก็สะอาด โอเคเลยครับการเที่ยวในตัวเมือง Yangon เนี่ยนะครับ ผมเริ่มจากบริเวณเจดีย์สุเรก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมกิจกรรมต่างๆ มานานเป็นร้อยๆปีแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการปกครอง การศาสนา แล้วก็การค้า จะสังเกตเห็นมีห้างใหญ่ๆ โรงแรมใหญ่ๆ อยู่รอบๆบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ชื่อถนนสุเรพาโกด้านะครับ เป็นถนนที่กว้างสะอาดร่มรื่นอยู่ใจกลางเมืองเลยครับ บริเวณนี้เรียกว่าสุเรพาโกด้าวิวพอยต์นะครับ เป็นจุดชมวิวชมบรรยากาศใจกลางเมือง Yangon เลยครับ ซึ่งตรงใจกลางเมืองนี้นะครับ อังกฤษใช้เจดีย์สุเรเป็นศูนย์กลางในการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบระเบียบ รวมทั้งถนนหนทางต่างๆ เท่าที่สังเกตเจดีย์สุเรยังเป็นศูนย์กลางในการเดินทางด้วยนะครับ คล้ายๆกับอนุสาวรีย์ชัยบ้านเราเลย มีรถผ่านหลายสายมาก ด้านขวามือนี่เป็นมัสยิดนะครับ สวยมาก อยู่ตรงข้ามเจดีย์สุเรเลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ ค่าตั๋ว ห้าพัน จาร์ด ประมาณ แปดสิบ บาทไทยนะครับ เจดีย์กำลังบูรณะพอดีเลยครับ เจดีย์สุเรเนี่ยนะครับ เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม มีอายุ สองพัน กว่าปี เป็นที่เคารพนับถือของชาวพม่ามาเป็นเวลาช้านานแล้วนะครับ ดูรายละเอียดความงดงามใกล้ๆนะครับ เป็นศิลปะ เป็นสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวชอบมากๆเสร็จจากเจดีย์สุเรแล้วก็มาเดินเล่นรอบๆต่อได้เลยนะครับ ในสวนสาธารณะมีอนุสาวรีย์อธิปไตย ซึ่งมีความสูง สี่สิบหก เมตร อยู่กลางสนามหญ้าเลยครับ สวนมหาพันธุระ ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ เป็นสวนสาธารณะที่ตั้งชื่อตามแม่ทัพใหญ่ฝ่ายพม่า ในการทำสงครามกับอังกฤษครั้งแรก เป็นสวนใจกลางเมืองก็จะมีชาวพม่ามาพักผ่อนหย่อนใจกันเยอะเลยครับ สถานที่ที่น่าสนใจถัดจากเจดีย์สุเหร่ก็จะเป็นศาลาว่าการเมือง Yangon สร้างเมื่อปี หนึ่งเก้าสองสี่ ปีหน้าก็ครบ หนึ่งร้อย ปีแล้วนะครับ มีสถาปัตยกรรมแบบอังกฤษผสมผสานกับพม่าครับ ทางด้านขวามือมีโบสถ์คริสต์ แล้วก็มีอาคารศาลสูง ซึ่งสร้างด้วยอิฐแดง สถาปัตยกรรมแบบอังกฤษ ตอนนี้อายุ หนึ่งร้อยสิบสอง ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินไปเที่ยวต่ออีกที่นึงนะครับ ไม่ไกลเดินไปได้สบายๆครับ ระหว่างทางที่เดินมาจะเห็นตึกสถาปัตยกรรมแบบอังกฤษ ทั้งสองข้างทางเลย สวยมาก ถึงแล้วครับ ตึกแดง เดินจากเจดีย์สุเหร่มาถึงที่นี่ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะครับ แต่ก็อากาศร้อนมากเหมือนบ้านเราเลย ที่นี่มีค่าตั๋ว ห้าร้อย จาร์ด คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปด บาทนะครับ อาคารสำนักงานเลขาธิการนี่นะครับ สร้างเมื่อปี หนึ่งเก้าศูนย์สอง ปีนี้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ เป็นอาคารหมู่แบบนีโอคลาสสิก กว้างขวางใหญ่โตมาก ตอนแรกใช้เป็นสถานที่ราชการของอังกฤษ หลังจากพม่าได้รับเอกราชในปี หนึ่งเก้าสี่แปด ก็เปลี่ยนมาเป็นที่ทำการรัฐสภาของพม่านะครับ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ ข้างบนตกแต่งได้สวยมาก ชั้นบนจะสังเกตเห็นน้องๆวัยรุ่นนิยมมาถ่ายรูปกันนะครับ ถ้าใครชอบถ่ายรูปผมว่าที่นี่ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปเยอะเลยครับ ฝั่งโน้นกำลังปรับปรุงอยู่นะครับ ยังไม่อนุญาตให้เข้าไป เราเดินได้เฉพาะฝั่งนี้นะครับ สวยมาก ใครชอบถ่ายรูปมาที่นี่เลยครับ ไม่ผิดหวัง เป็นอาคารที่มีความโดดเด่น สวยมาก ถ้ามีการบริหารจัดการได้เต็มพื้นที่มีร้านค้าเยอะๆ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่ง ตึกด้านขวามือนี่นะครับ เป็นโซนร้านอาหาร เห็นมีร้านอาหารมาเปิดเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ร้านนี้เจ้าของน่าจะเป็นดาราดังนะ เห็นมีคนมาถ่ายรูปกับสแตนดี้เยอะเลย ทุกคนครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ